ไซส์ใหญ่เลยครับตัวนี้ ไซส์โลเลยครับตัวนี้ เต็มคำเลยครับ Hunter V6 สีเทานะครับตัวนี้ หมายปลาช่อนนานะครับนี่ครับตีเลาะๆตามชายมีตัววิ่งออกมากัดเลยครับ เคาะตามในนาเนี่ยครับ Hunter V6 ครับ คิดว่าจะไม่ได้นะครับมันติดผักครับ หมายมันลกๆนะครับเคาะเบาๆนะครับ Hunter V6 คันที่งัดมาเมื่อกี้ก็จะเป็นคันเนเมซิสพัดจากค่าย Hunter สาย PE2 คนนอตพัดครับ นี่ครับปลาช่อนไซส์สวยๆครับ สุดยอดครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ